เดี๋ยวดูนะโอ้โห ดกมากเลย นู่น นู่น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  นู่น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 ลูกใหญ่ๆลูกใหญ่ๆของน้าเขา น้าก็ปลูก เออนี่นี่นี่หวานนะหวานหวานหวาน หวานเจี๊ยบ เนี่ย ข้างบนนั่นลูกใหญ่ หวานเจี๊ยบ เนี่ยเนื้อหนาด้วย นะเนื้อหนาหวานเจี๊ยบเลย ดินแถวนี้ก็ปลูกอะไรก็ งามอ่ะมันเป็นดินแดง อือหือ อร่อย เรียกตะหวาน นู่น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  ข้างบนลูกใหญ่ลูกใหญ่นู่นนู่นลูกใหญ่ อืม หวานเจี๊ยบ อืม มันหนาสุกแล้วนะ มันหนาสุก นู่นอินทผลัม น้าปลูกอินทผลัมด้วยเหรอ นู่นอินทผลัม อืม แล้วก็อุ๊ย เราเป็นที่เขาเนาะ นี่อินทผลัม โอ้นี่ป่าบอนป่าบอนนะฮะธรรมชาติธรรมชาติ อันนี้ผักชะอม ผักชะอม นุนบอลนุนบอล อันนี้บุอันนี้เขาเรียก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 บุกเรียกบุก บุก เออเรียกบุก เรียกบุก บอลบอลนู่นบอลบอล นู่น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  โอ้อร่อยอร่อย งามมากเลย ดินดีอ่ะ นะฮะดินดีปลูกอะไรก็งามปลูกอะไรก็แบบ ได้กินอ่ะนะฮะลูกเล็กก็รสชาติหวานนะครับ โอเคนะครับ โอเคจ้ะ